สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมในรายการ Jakrrin กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะที่ผมลงคลิป ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันต่อเลยนะ โอเค ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมแล้วนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนะ ถ้าจะลงคลิปก็เวลาว่างๆก็ อย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ เข้าใจผมนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันนะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอม ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป ไอ้ pickaxe ไม่มีแล้วเหรอ โอ้ยไอ้สลัด pickaxe กูไม่มี เฮ้ย เอา <laughs> เอา โอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาลงเหมืองกันนะ แหละ ก็เดี๋ยวขอเอาที่ขุดแป๊บ นะ โอเค ก็ นะ วันนี้เราจะได้อะไรกลับไปมั่งอะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เจอ redstone ซะด้วย เจอ redstone วะเฮ้ย เอ้ย เจอ lapis ด้วยครับ โอ้ ดีเลยเว้ย โอเค ก็เราจะขุดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะได้แร่เยอะนะครับ ก็ตั้งแต่ลงมานี่ไม่เจอเหล็กเลยนะ อ๋อเจอถ่านนะครับอ๋อ ก็ ตอนนี้ก็ กูไม่ค่อยได้มีเหล็กเลยนะครับ ก็เจอถ่านพวกอะไรเนี่ย นะ เดี๋ยวผมปักท็อตให้ดูใกล้ๆเลยนะ คงไม่เห็นกันนะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นไหมครับ ก็ขุดสิครับ เอ้ากูจะขุดท็อตทำไมเนี่ย นะ ไอ้เหี้ยตีนหมาตีนกะหรี่ตับสีมะม่วง อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจะไปวางมันทำไมเนี่ย โอ้กดผิดก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โห pickaxe หินนี่ขุดช้าชะมัด รู้งี้ทำ pickaxe เพชรไว้เลยเดี๋ยวอะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเพชรเลยนะ ก็ทำไมมันหายากอย่างงี้วะ ก็ช่วงนี้ก็ พูดไม่ออกว่ะ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งด้วยก็ขออภัยนะ คงเข้าใจนะ ว่าเพราะผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อ้าวของเต็มตัวเหรอ เดี๋ยวเราจะ อ๋อง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะวาง อย่างนี้ ผมจะรู้นะว่าผมทำอะไรกัน นะก็คงรู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไร เพราะว่าผมจะทำอย่างนี้ นะ โอเค เราก็ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ จนกว่าเราจะได้แร่มาเยอะๆนะ นี่ไงเจอถ่านอีกแล้วไง ทีพวก อะไรเนี่ยวะอะไรวะ เขาเรียกว่า อะไรวะเหล็กนะเหล็ก ทีพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ หาโคตรยากเลย ลงมานี่ผมไม่เจอเหล็กเลยนะครับ เอ้ยยังมีตรงนั้นอีกวะเฮ้ย Pickaxe ก็ใกล้แตกว่ะเฮ้ย Pickaxe ใกล้จะแตกแล้ว เปิดเทอมนี่ใครยังไม่พร้อมมั้งครับ ผมไง ผมยังไม่พร้อมนะ รู้งี้ตัดคลิปดีกว่ามั้งเนี่ย คลิปจะได้ไม่ยาว อ้าว ชิบหาย เดี๋ยวนะผมขอทำไอ้นี่ก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมขอคราฟกล่องแป๊บ เราได้กล่องมา1อันละ เอ้า เราจะวางทำไมเนี่ย โอ้ เอ้ย เอ้ย บั๊กเหรอวะ ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บแร่ไว้ก่อนนะ ก็ขอเก็บแร่ไว้ก่อน ขอเก็บอะไรที่ไม่จำเป็นไว้ก่อนนะ นี่พวกอาหารนี่ก็ไม่จำเป็น อยู่แล้ว โอเค ปะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปขุดกันต่อเดี๋ยว อ๋อผมนึกว่าเพชร เออค้าง เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเราเจอเหล็กโอ้เดินผ่านได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ปักท็อตก่อนมองไม่ค่อยเห็น เอ้ยมีแค่นี้เองเหรอ โอ้ อะไรวะ ขุดมาตั้งนานเพิ่งจะเจอ ถ้าเกิดเป็นเสียงข้างนอกหน่อยผมขออภัยนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมอะ โอเค ขุดต่อไปจนกว่าจะเจอเพชร นะ ก็ขุดกันต่อไปเรื่อยๆนะ โอ้ ขุดนะ เพราะว่างานเนี้ยหินเต็มตัวแน่นอนนะ หินนี่ท่าทางจะเอาเรื่องอะเนาะ หินนี่เอาเรื่องอะเนาะ เยอะกว่านี้อีกเนี่ย เดี๋ยวผมขอปักท็อตก่อนนะเพื่อเจอแร่เลย เราเดินผ่านเหมือนเดิมนะ ตรวจสอบให้ดีๆก่อน นะ โอเค เมื่อยวะเพิ่งตื่นมา อ้าว เอ้ยเรามี gravel ปะเนี่ย เอ้ย shovel ไม่ใช่ gravel เอ้าจะท็อตกลับไปทำไม เอ้าเอ้ย เอ้ยมันงงว่ะอ๋อ เออผมขอนี่กัน คันตาแป๊บ เพิ่งตื่นมายังง่วงเลยนะ ก็นี่เป็นเวลาตื่นของผมนะ โอเค อ้าว โอ้โห โอเค ไปเจอเลสโตนี่ก็ เกะกะโอ้เฮ้ย ยังมีอีกก็โคตร ขุดต่อไป ก็เดี๋ยวละ โอเค เอาแตก โอ้ ไม่เป็นไร มีไหมครับ มีสำรองนะ เอ้ย เดี๋ยวปักทอดดูให้ดีก่อน เดี๋ยว พอคุณผู้ชมไม่เห็นนะว่าอะไรเป็นอะไรนะ ถ้าผมเดินผ่านอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าเดินผ่านอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เจอถ่านพอดีครับ ขุดสิครับ เอ้ย เฮ้ย ขุด ขุด ไงครับ ได้ทานเยอะแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะ อ้าว มือผมไปโดนนิดหน่อย ฐานนี่ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เจอเหล็กอก ขุดตั้งนานก็จะเจอ งะ ยังเจออยู่ อ้าว ค้างวะเฮ้ย นี่เรามาไกลหรือยังเนี่ย ยังไม่ไกลมาก นะยังไม่ไกลมาก ยังไม่ไกลมากก็ โอเค อึ๊บคันตัวยังไม่ได้อาบน้ำเช้าเลยนะเดี๋ยวผมก็ไปอาบนะถ้าเกิดตอนทำคลิปเสร็จ นะ โอเค เอา ใครสั่งให้วางอันนี้ นะ ก็กูวางเองอะแหละ ขุดมาตั้งไกลแสนไกลยังไม่เจอเพชรเลย นะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ โอเคครับผมมาแล้ว เอ้า นี่เป็น pickaxe อันสุดท้ายแล้ว ไม่เจอเพชรไม่กลับครับ หรือเราจะไปเหมืองอื่นต่อดี เอ้ยขุดท็อตทำไมเนี่ย ผมไม่เจอเพชรไม่ได้เพชร ไม่กลับอะครับเอาดิ ไม่กลับเว้ย โอเค วันนี้ขุดจนว่าจะเจอเพชรนะครับ มีอะไรไหม แต่ผมไม่กลับอะ โอเค เราไปเหมืองอื่นดีกว่านะ ขุดมาเป็นปีเป็นชาติก็ไม่เจอหรอกครับ อย่างเงี้ย ก็กว่าจะเจอนั่นแหละนะ ผมว่าเราไปหาถ้ำลงดีกว่า โอเค ไปหาถ้ำลงดีกว่า เจอเพชรก็เยอะ ไป เดี๋ยวผมขอเก็บของอะไรก่อน โอ้ เต็มวะเฮ้ย ไป แค่นี้แหละ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เข็มทิศก็เอาไปสักหนึ่งอัน นะ เอาไปสักหนึ่งอัน ปะ ขึ้นกันเลย โอเคนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ